สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับนี่ครับ Toyota นะครับ Vigo Champ 4 ประตูฮะคันนี้ติดตั้งราวหลังคาแบบเจาะนะฮะเป็นรุ่นใหม่นะครับ สังเกตดูว่าราวจะมีความแข็งแรงมาก ๆ เลย ด้านหน้านี้มีความ slope ลงมานะฮะเจาะร้อยน็อต1ตัวนะฮะตัวนี้ฮะจะเห็นหมุดตรงนี้นะฮะใช้ในการร้อยน็อตนะครับ ปิดนะครับอันนี้กันน้ำเข้าหัวน็อตนะครับ ส่วนด้านล่างมียางรองกันซึมนะครับ พร้อมกับทำแผ่นเหล็ก และยิงด้วยซิลิโคนนะครับ เก็บงานอีกหนึ่งทีนะฮะ เดี๋ยวขึ้นไปดูใกล้ๆครับ ตัวเนื้องานเป็นอลูมิเนียมนะครับ ไดสีเป็นสีดำด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ฮะ เนี่ยฮะ แข็งแรงมากนะครับ รับน้ำหนักได้อยู่ประมาณ 300 โลได้เลยครับ ลากยาวไปถึงด้านหน้านะ ด้านหลังปล่อยแบบนี้นะฮะ นี่ฮะ มีพลาสติกปิดให้ด้วยนะครับ แบบนี้สวยงามเลยนะครับ มีรูลอดตรงนี้ฮะ ระหว่างคานนะครับ อันนี้เป็นคานจับตัวหลังนะครับ น็อตร้อยตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ แข็งแรงแข็งแรง ก็จะเหมือนสไตล์อเมริกันนะครับ ด้านหน้าจะเป็นทรงโค้งลงไป ด้านหลังจะเป็นแนวตรงนะฮะด้านหน้าเราจะเห็นว่าโค้งรับกับตัวหลังคาพอดีเลยนะครับ ใครที่ใช้รถอยู่นะฮะสนใจที่จะใช้งานแบบเจาะจริงนะครับ เอาไว้บรรทุกสัมภาระได้จริงนะฮะ นี่ฮะแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้มันใหม่ล่าสุดที่เรามีนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีความสนใจนะครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ฮะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ